ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกม CarX Street เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราก็จะมาต่อกัน อี พี สอง นะครับที่ผมติดไว้ อี พี ที่แล้วนะครับ สำหรับ ในการอ่ามาต่อบอสนี้นะครับ อ่าเราแข่งไปแล้วแปดด่านนะครับเหลืออีกประมาณเจ็ดด่านเท่านั้นนะครับเราก็จะเจอบอสแล้วนะครับ ก็ วันนี้เริ่มคลิปมาอาจจะไม่ได้แต่งอะไรนะครับเพราะว่ารถเราน่าจะไหวแล้วนะ เออ โอเคไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมพาไปแข่งเลยนะ แข่ง ด่านนี้กันแล้วกัน สนามวนรอบนะครับ คลิปนานไปเอ้ยเจอกล่อง เราเพิ่งเปลี่ยนเบรกมานี่หว่าใช่ไหม เอ้ยนี่บ้านนี่บ้าน เดี๋ยวรอพี่รวยก่อนนะเดี๋ยวพี่มาซื้อ ไปลุยกันทุกคน ตอนแรกของ อี พี นะครับ ไป เนี่ยรถกระบะแม่งแรงเอาไว้ แต่ผมไม่ชอบกระบะเลย โทษทีรถพี่มันแรงน้อง เบรกดีด้วยจะบอก สนามนี้แข่งสามรอบนะครับ สนามสั้นนะแข่งสามรอบ รถอะไรตามตูดมาวะเนี่ย แรงนะเนี่ยตามตูดเราได้เนี่ย นั่นบอกแล้วกระบะแม่งแรงทุกคนจริง กระบะแม่งแรง โอ้จี้ตูดผมมาอีกอะ ให้รถได้กูแรงมั่งเถอะ แมว นี่เลยนะลัดทุ่งเลยลัดทุ่ง ไม่พลาดครับรอบสุดท้าย สวยงาม บาย ด่านที่สิบ ใช่วะ อ่า ด่านที่เก้าครับ ด่านที่เก้า ไป นี่ขับข้างในดีกว่า เปลี่ยนบรรยากาศ เออ แต่มันดูได้ภาย มันดูใกล้อ่ะ ผมจะดูเกียร์สักหน่อยอ่ะ ไม่เอาอะ เออ เออ ใครบอกเบรกดี เออ อยากดิฟไง อยากดิฟ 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 <laughs> ยังไม่มีรถดิฟ ยังไม่มีรถดิฟ ไป เจอกระบะอีกแล้ว กระบะแม่งแรงจริงนะ ต้นเกมมันเรียกกระบะได้นะ ตังมีหนึ่งแสนอะ จัดเลย แรงรถกระบะ ไม่ได้แดก ไปก่อนเลย แล้วมันก็ชน ซิ่ง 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 ว่าสนามนี้ใกล้ว่ะ ว้าว ไปต่อกันเลย ขอฟ้าทาวเวลแล้วนะครับ <laughs> เกลียดขับแล้วกัน เดี๋ยวคนจะเบื่อกันนะครับ ลุย ไม่ต้องรอช้า ทำไมเราชอบมาอยู่วงนอกวะ เนี่ยพออยู่วงนอกแล้วมันชอบชนเรา ว่า เออเนี่ยแม่งรถ เอ็น พี ซี ทุกคลิปเลย ลากยาวไอ้นั่นไง นั่นไง ไม่ทันขาดคำ กำลังจะเร่งเลย โอ้ ขอใหม่แล้วกันนะทุกคน เนี่ย โคตรเบื่อเลย จริง เอ็น พี ซี อยู่ดีก็มาซนเรานะ อยู่ดีก็มาซนเรา ขอเข้าวงในดีกว่า นั่นไง มันเป็นจังซี่เลย น่าจะทันอยู่ตอนนี้ อย่างเบื่อเลย ดูมาติดข้างในก็ดูนะ เอ้ยไม่มีวะ เบรก อย่าพากูหลอน ไม่เอา โอเคได้อยู่ โอเค สวย สวยงาม เดี๋ยวเวลเจ็ดแล้วนะทุกคน อย่างจ้าบ ไปใกล้ๆยี่สิบบาท ลุยต่อ ด่านที่สิบ น้ำมันจะหมดแหละ แต่งตัวได้ไหมเนี่ย อยากเปลี่ยนตัวละครอะ เอาลายเข้ามาก่อนเลยเกม อยากแต่งลาย อย่ามาเบียด ไปโลด เออเออ ปึ๊บ ลุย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  ถือว่าโค้งดีอยู่นะครับ ดีเลยแหละ ที่ชมตัวเอง ไปต่อสนามที่สิบเอ็ด ผมว่าคงไม่เบื่อกันนะครับ ไปไหนแล้วทำไมมีตรงนี้แค่สองด่านวะ สองด่าน อ๋อ สนามที่สิบสองนี่หว่า ป่าร้อยเก้าสิบทุกคน สิบสาม สิบสี่ แล้วก็บอส อ่า สิบห้า บอสน่าจะเป็นด่านสุดท้าย ไม่เอา รถเราเรารู้ดีใช่ไหมทุกคน ไม่หมดหรอกน้ำมันเนี่ย บอกเลย ระดับนี้แล้ว เออ แล้วอีกอย่างอะ ป้ายทะเบียนอะ อยากได้ป้ายทะเบียนมากเลย อยู่ในเมืองต้องมีทะเบียนสิครับ บอกเลยต้นนะพี่ขอน้อง ยาวไง รถผมวิ่งจะสองร้อยแล้ว อ่า เบรกใกล้ๆรถเราอะ เบรกดี มันตามตูดมาแล้ววะ ขอฉีกแล้วนะ ขอฉีกก่อนนะ แม่งตามกูไม่เลิกเลยจริงๆ รถบอทจะแม่ง อ้าว มันชนเว้ย มันชน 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 ห่างดีครับ อย่างงี้ห่างดีครับ สวย อ่ะ ไม่เพิ่มเวลเหรอ อ่า เวลเจ็ดแล้ว สมรูปปลดล็อกแล้วทุกคน สองร้อยหกสิบ ขอไปเติมน้ำมันก่อนนะ เดี๋ยวไม่ถึง แล้วค่อยขับไป เติมข้างนอกแม่งโคตรแพง <coughs> น่าจะเป็นค่าเดินทางมันหรือเปล่าวะ ตั้งพันห้า เติมปั๊มสี่ร้อยห้าสิบ เย้ รอจัด เฮ้ย ใช่บอสเหรอ ไม่ใช่บอส คันนี้ไม่ใช่บอส ยังไม่ถึงบอสดิ เพิ่งด่านสิบสี่ หรือว่าใช่วะ ไม่ใช่ดิ ไม่เห็นมี อะไรเลย ไม่เห็นเหมือนบอสแรกเลยจริง บอสแรกมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นฉาก เออ ไม่มีฉากอะไรเลย บอสแรกมันจะมีฉาก ไม่น่าใช่บอสนะ หรือว่าใช่วะ ถ้าเป็นบอสมันควรจะมีฉากนะ ฉีกครับ แล้วก็เบรก ไม่ใช่หรอก ใช่ปะวะ ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ ขอชนะแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ นี่บอสอยู่นี่ จัดไปทุกคนสามร้อย มาดิ ก็มาดิ อ่ะซื้อน็อตไปสักหน่อยไป ก็มาดิ เย้ นี่มีติ๊กไฟใส่ด้วยเยเจ้ ก็มา ทำไมท่อเว้ยเฮ้ย เอาไง เอ็งจะเอายังไง จะเอาไงกับฉัน เฮ้ยมันใส่หมวกกันน็อกด้วยว่ะ เย็ดล้อกล้วยด้วย มา มาเด้ วิเชียต้นแมงดีว่ะ ต้นมันดีกว่าวะ ต้นมันดีว่ะ ใส่หมวกกันน็อกด้วยอ่ะ มาเด้ ก็มา นายยังอ่อนเกินไปนะ ดูตูดเราซะ ดูตูดเราซะ อย่าไอ้ โอ้โห มันขี้โกงว่ะทุกคน โอ้ ขี้โกงว่ะ ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ยรถแม่งแรงด้วย ขอใหม่นะทุกคน มันขี้โกงอ่ะ มาใหม่ดิมาใหม่ดิมาใหม่ดิมันขี้โกงอ่ะ มา โอ้อุตส่าห์ซื้อน็อตมา ไม่คิดได้ใช้วะใช้ดิ มา ขี้โกงเหรอเราอะ เราขี้โกงเหรอ เอ๊ะทำไมรถมันแรงกว่าเราวะ ขี้โกงเหรอมึงขี้โกงเหรอ ขี้โกงเหรอ <laughs> ขี้โกงเหรอ เล่นกับใครไม่เล่นนะไอ้น้อง ใส่ขี้โกงอะเราอะใส่ขี้โกงเหรอ โอ้ดูแม่งจี้มาจี้โคตรเร็วเลย จี้มาพอแล้ว เออ ไอ้เหี้ยโอ้หลุดโค้ง จบแล้ว ขออีกแล้ว หลุดโค้งไม่รู้ ตายแล้ว ขออีกรอบเว้ย ไอทิศ ขออีกรอบเว้ยน้อง เมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อม เมื่อกี้ซ้อม เนี่ยรถแม่งแบบ โคตรแข็งไอ้พวกบอทพวกนี้ เดี๋ยวน้องเจอด้าเดิมไหมน้อง มา อย่ามาสอยตูดกูเลยกันนะ อ้าวมันชนเว้ยมันชนมันชน สมน้ำหนา ไม่พลาดแล้วตานี้ ชิวครับตานี้ชิวครับ มันต้องเข้าข้างเสาเมื่อกี้ไปจะไปอ้อมเสาเมื่อกี้ รอบเดียวเลยน้อง แม่งแข่งกันสามรอบนั้นมันจะครึ่งจะหมดถังแล้วล่อไปครึ่งถังแล้ว โอ้ดูแมงจี้ดูแมงจี้ ไม่ทันหรอกน้อง จัดปุย ชิวชิวชิว ไปจอดรถกัน ก็นี่นะจบแล้ว บอสตรงนี้ก็น็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ สามหมื่นเมื่อกี้ได้หมื่นหนึ่งก็เป็นสี่หมื่นนะครับเหรียญอีกเจ็ดเหรียญนะ อ่า ต่อไปเดี๋ยวดูบอสต่อไปก่อนเราจะแข่งบอสไหนดีอะบอสคลาสสอง นี่ไง น่าจะเป็นบอส เค เอส นะครับ คลาสสองมีอันไหนมั่งมีอันเดียวหรือเปล่า นี่เจ้าตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ รถไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ ร้อยหกสิบกับร้อยแปดสิบ อืมคันนี้ก็เอาเต้าหู้มาแข่งเหมือนกัน อืม น่าจะเป็นเจ้าบอส เค เอส คันนี้ก่อนนะครับ บางทีผมอาจจะเปลี่ยนรถนะ อืม คันนี้ เก้าพันเองอะ เฮ้ย แต่มันไม่ได้รถเหรอ เออ มันไม่ได้รถว่ะ ไปเดี๋ยวเราแถมสักหนึ่งสนามนะครับทุกคน แต่สนามฟรีนะสนามนี้ ได้ตั้งห้าพัน ไป แย่แย่ดูจานเบรกผมด้วยน้อง มา อย่า อย่า เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ทางตรง ชอบภาพตอนกลางคืนอ่ะ ผมชอบแข่งเสพภาพตอนกลางคืนมาก มันสวย อ้าย รถไหล อ้าย ไอทิศ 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 อ้าย รถชน โอ้โห ต้องใหม่แล้วจังหวะนี้ อย่างเซ็งอ่ะ มันชนรถเรา รถเราเอียง เราชนรถมัน รถมันแม่งตรงแด่วเลย แถมจะให้เราเสียหลักด้วย เฮ้ย อยากชนแม่งให้โดนเลย เบียดยากเบียดเย็นจริง เนี่ยมันน่าเบียดให้แม่งชนคอสะพานเลยนะจบนะ เนี่ยรถเราจะเสียหลักแทน อ้าว ดูดิ เอ้ย ทันไหมเนี่ย มันแข่งใหม่ได้สามรอบไปทุกคน ฮึบ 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 อ้าว ชี้หายแล้ว ฮึบ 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 มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ กำลังลุ้นเลยแม่งแบตจะหมด โอเคได้มา ห้าพัน ตอนนี้ตังเรามี แปดหมื่นหกพัน แล้วนะครับ ก็ต่อไปนะ น่าจะเป็นบอส เค เอส นะครับ ที่เราจะต้องไปลุยกันนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าผมจะเปลี่ยนรถดีไหมนะครับ หรือว่าจะปั้นเจ้า สามดอนะครับ เอช ซี หก นะ Civic อ่า ก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับ ปิดคลิปเนาะ ก็ จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับเจ้าบอส เจ้าบอสนี่เนาะ เออ บอสนี่แหละ นะครับ สิบห้า ด่านนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ก็ได้นะครับ ก็มีอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ผิดพลาดตรงไหนนะครับ ก็ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผม ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย